หล่อจนอยากยกบ้านให้เลยแต่เสียดายเช่าเขาอยู่ อยากเอารถให้เขาเลยแต่วันนี้ก็มาแท็กซี่
อันนี้หล่อยกบ้านตายแล้วจะเล่นอะไร
บ๊ายบายค่ะ
ฉันจะชาแก
ถ้าใครไม่ส่งพี่เนยจะงอนแล้วนะโป้ง
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
เยอะไปค่ะ ไหนหันหน้าไปทางขวาสิคะ กลับมาค่ะ หันซ้ายค่ะ กลับมาค่ะ ลองเชิดหน้าขึ้นนิดนึง เยอะไปค่ะอ่ะมองตรง โอเคหน้าตาก็ใช้ได้อยู่นะคะเนี่ยอ่าไหนลองลุกขึ้นยืนหน่อยสิคะ แล้วก็ขยับออกไปไกลๆค่ะอยากเห็นเต็มตัว อืมหุ่นดีอยู่นะเนี่ย อ่าไหนลองบิดสะโพกไปด้านซ้ายสิคะ ยกขาขวาขึ้น ชูมือขึ้นทั้งสองมือค่ะ เอามือจับเอว ทำหน้าเชิด ทำหน้า fierce ทำหน้าแรง ยิ้มเห็นฟัน โอเคขอบคุณมากค่ะอ่าก็ถือว่าใช้ได้นะคะเดี๋ยวลองเดินไปหาผู้หญิงผมสั้นตรงนู้นนะคะเสื้อแดงนะคะแล้วบอกว่ามาสมัครเป็นตำแหน่งรปภค่ะขอบคุณค่ะอ่ะคนต่อไปเชิญค่ะ
เราต้องมองแบบ
แม่อัดวิดีโออยู่นะ